สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็เราไปเก็บเห็ดนะคะ เก็บเห็ดมากลับมาทุ่งนาจำปาดงฝนตกหนักนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็เปิดแต่ตรงนี้นะคะ นอกนั้นท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่เลยนะคะ ท้องฟ้ายังไม่เปิดนะคะ สว่างแต่ตรงที่องค์ปู่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ดู โอ้ สวยมากเลย ค่ะ เราก็มาถึงวังปู่แล้วเราก็หาบของกลับบ้านนะคะ โอ้ มีเห็ดมีหลายอย่างนะคะ ทั้งของฝาก
นี่เมนบอก
ไปกลับบ้าน กลับบ้าน เพราะว่าเขาไม่ได้ไปส่งถึงบ้าน เขามาจอดตรงนี้
โอ้ยไปยังไม่ไงไม่ไงไม่ไงไปยัง
หาบเห็ด มาจะเก็บเห็ดจ้า
โอ้ เก็บเห็ดทางไหน
เก็บเห็ดใส่เกาะโซ่พิสัย
โซ่พิสัยโซ่พิสัย
เออ แล้วก็ได้เห็ดได้หน่อไม้ได้มะม่วงได้หลายอย่างก็สิหาบกลับบ้าน
ไปน้ำกันแล้ว
เบิ้ง
เบิ้งพี่น้อง
เรื่องเห็ดเนี่ยเห็ด
พี่น้องเบิ้งเด้อ
เนี่ย
เออ
ผลหมากรากไม้นะคะ ของฝากของต้อนโอ้ยขอบคุณแม่คำน้อยนะคะ ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งข่าได้ทั้งเห็ด
โอ้โห
ไม่รู้ว่ากินเป็นเดือนนี้จะหมดหรือเปล่า
บ่ต้องซื้อบ่ต้องซื้อบ่ต้องซื้อ
อุดมสมบูรณ์คักเนาะ
แบบหมดโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหโอ้โห คู่หูเรา กินเป็นเดือนหรือเปล่ากินเป็นปีหรือเปล่า
ไปทั้งทีเอาให้คุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวรออ่ะอ่ะโอเค
นานๆทีไปทั้งทีเอาให้คุ้มหาบกลับบ้าน
ของฝากเยอะหรือเปล่า
ของฝากเยอะมาก ถ้าไม่หยุดถ้าไม่เบรกไว้นะ
เอามาอีก
เอามาไม่ไหว
เออเพราะว่าแกบอกว่าจะใส่มาให้เยอะๆเลย
เหมือนอะไรนะ เหมือนแม่ไปหา
ไม่
สมัยนั้นเลยนะ
ไม่เหมือนจะไปขายอะไรที่ไหน มีแต่กระติก <laughs> มีแต่ป๊าดพี่น้องเด้อดูดูตะกะตะกะจะล้นตะกะจะล้นเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเห็ดข่อยสิ
อ่ะอ่ะเออเออเออไปไปไปโอ้โหพี่น้องเออเอาถึงบ้านลุงเฮือนแล้ว พี่น้องอ่ะ
ลูกเต้ากับว่ามีไผมาหับเลยนักกันนักเอ้ยเสื้อสีฮอด วางหาบก่อนเอ้ยนักแท้ มาค่ะ ทีนี้ได้เห็ดมาแล้วเราก็มาล้างเห็ดนะคะ แต่ว่าเกลือหมดแล้วค่ะ ใส่เกลือ สกอตไบรท์นะคะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ซื้อมาใหม่เนาะ อันนี้จะเป็นเห็ดระโงกที่ไปเก็บมาได้นะคะ เป็นเห็ดระโงกที่ไปเก็บมาได้ มีแต่ไข่ๆทั้งนั้นเลยนะ ส่วนอันนี้เห็ดของแม่คำน้อยฝากนะคะ เป็นเห็ดถ่านแล้วก็เห็ดอะไรนะ ใส่สกอตไบรท์นะคะ ใหม่ๆเนาะ ถูมันจะออกง่ายนะ อุ้ยขนาดไข่ๆอยู่นะมันยังออกเลย แล้วก็ล้างน้ำสองนะคะ อันนี้น้ำแรกเนาะ อุ้ยอันนี้หน่วยใหญ่ขนาด ยังก็ไข่ห่านเนาะ แม่ดาจะสั่งซื้อต้นยางนานะคะ สั่งจองเจ้าที่มั่นใจนะคะ บางทีเราซื้อแถวตลาดเราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ กลัวว่าเขาใส่เชื้อเห็ดหรือเปล่านะคะ เราต้องสั่งเจ้าที่เรามั่นใจที่เขาเคยซื้อนะคะ แม่ดาจะสั่งไว้จะเอาไปปลูกนะคะ ที่กกอกกกตูมนะคะ อนาคตนะคะ ระยะเขาเรียกว่าโครงการระยะยาวนะคะ เขาบอกว่า 3-4 ปีก็ได้กินแล้วนะคะ เห็นผลไวนะ คือเราไปปลูกเหมือนที่ไปเก็บมานะคะ ที่สวนที่เก็บมา เราไปเห็นแล้วนะคะ ไปดูของจริงแล้วนะคะ ไปสัมผัสมาแล้วนะคะ ไปเก็บมาแล้วนะคะนี่ แม่ดาก็จะสั่งเอาต้นยางนาเขาบอกว่าต้องสั่งจองนะคะ เขาบอกว่าต้องสั่งจอง ถ้าเราจะเอากี่ต้น เราจะสั่งจอง โอ้ไปเห็นแล้วมันน่าทึ่งมากเลยนะคะ มันน่าทึ่งมากเลย พอเราอายุเยอะแล้วนะคะ เราขึ้นเขาเข้าป่าไม่ไหวแล้วเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ บนภูเขามันก็มีไม่ใช่ของเราคนเดียวเนาะ เราไปไม่ทันก็ไม่ได้นะคะ อันนี้อยู่ในสวนของเรานะคะ ถึงแม้ว่าเราแก่ เราไปเก็บไม่ได้ เราก็ให้ลูกให้หลานไปเก็บมาสู่กินนะคะ เหมือนเจ้าของสวนวัย87นะคะ เท่ากับคุณแม่ของแม่ดาเลยนะคะ ท่านยังแข็งแรงยังไปได้ แต่ท่านก็ให้ลูกหลานหรือว่าให้คนงานไปเก็บนะคะ รอเอาแต่เงินอย่างเดียวค่ะ ได้เงินทั้งขายยาง ได้เงินทั้งขายเห็ดนะคะ สุดยอดเลยนะคะ สวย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  มีแต่ไข่ๆ ทั้งนั้น แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีเห็ดปนนะคะ ถ้าเราไปเก็บบนภูเขามีสิทธิ์แบบไข่แบบนี้เราจะมองไม่ออกนะ แต่ถ้าสังเกตดีๆ มันก็จะแตกต่างอยู่นะ เห็ดระโงกกับเห็ดระงากนะ แต่ว่าที่สวนยางนี้รับรองไม่มีปนค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้เอาเชื้อเห็ดเบื่อใส่ลงไปด้วยเนาะ มันจะมีแต่เห็ดระโงกนะคะ แต่อยู่ในป่านั้นมันเกิดธรรมชาติมันก็จะมีเห็ดเบื่อ เห็ดเมา เห็ดระโงก เห็ดระงากนะคะ ปนปะปนกันมาเนาะ แต่อันนี้มั่นใจค่ะ ไม่ต้องกลัว ถ้าอยู่ในสวนนะคะ ถ้าอยู่ในสวนคือเขาไม่ได้เอาเชื้อเห็ดเบื่อใส่นะคะ เห็ดระโงก เห็ดระงาก มีแต่เห็ดระโงกทั้งนั้นเลย ของแม่ดานะ สวยมากเลยกับของป้า ของป้าก็สวยๆ ป้าก็เก็บเก่งนะ ป้าแตนได้ 2 กิโล ของแม่ดาได้ 1 กิโล ของแอนเก่งกว่าหมู่นะ ได้ 3 กิโล มีแต่ดอกใหญ่ๆ ไม่น่าเชื่อนะ ฮะ แอน แซมสิงแซม ขนาดแม่ดาว่าแซมเก็บเห็ดนะ ยังได้น้อยกว่าหมู่ <laughs> โอ้ย อันนี้ก็ต้องหักเลย เออ มันบานเลย มันบานไวเลย เห็ดนะ มันอายุมันสั้น เกิดมื้อเช้าเฒ่ามื้อแลง ไปเก็บตอนเย็นตอนนี้เนี่ย ไปเก็บแล้วมันก็สวยนะ เอฟซี นะ ไปเก็บตอนนี้แหละ แล้วถ้าฝนตกนะ เห็ดจะไม่สวย มันจะมีดิน ถ้าฝนไม่ตกนะ เห็ดมันจะสวย มันจะแห้ง มันจะไม่เปียก เห็ดฝาแฝด ล้างแล้ว เออ ต้องรีบล้าง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ น้ำหนึ่งนะคะ อันนี้น้ำสองนะคะ นี่